สวัสดีครับนักเรียนก็มาพบกับครูมิงนะครับในวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ของระดับ ป.หนึ่ง นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเรื่องเดิมนะ เรื่องการเล่นของเด็กไทยในเรื่องของการละเล่นมอญซ่อนผ้านะครับ จุดมุ่งหมายฝึกการสังเกตและได้ออกกำลังกายจำนวนผู้เล่นไม่จำกัดจำนวนผู้เล่น อุปกรณ์การเล่นผ้าหนึ่งผืน อ่า วิธีการเล่นจับไม้สั้นไม้ยาวเลือกคนเป็นมอญคนอื่นๆที่เหลือนั้น ล้อมวงกัน ผู้ผู้ที่เป็นมอญถือว่าถือผ้าไว้แล้วเดินแล้ววิ่งไปรอบๆวง ผู้เล่นที่นั่งอยู่จะร้องเพลงพร้อมกัน ผู้ที่เป็นมอญจะต้องคอยสังเกตว่าผู้เล่นคนใดเผลอ ก็จะนำผ้าที่ถือไว้วางข้างหลังคนนั้นแล้วเดินหรือวิ่งต่อไป ทำเหมือนกันยัง กับยังถือผ้าอยู่ถ้าผู้ที่รู้ว่าผ้า อยู่ข้างหลังก็จะหยิบผ้าและลุกขึ้นวิ่ง ไล่ตีผู้ที่เป็นมอญซึ่งผู้ที่เป็นมอญจะ ต้องรีบวิ่งหนี และ เข้านั่นแทนที่ผู้ที่วิ่งไล่ผู้ที่ถือผ้าอยู่ก็ต้องเป็นมอญและวางผ้า ข้างหลังผู้เล่นคนอื่นๆต่อไป กติกาผู้ที่นั่งรอบวงทุกคนห้ามนั่งยองๆต้องนั่งราบกับพื้น ห้ามผู้ผู้เล่นทุกคนที่นั่งล้อมวงหันไปดูข้างหลังเด็ดขาดแต่อนุญาตให้ใช้มือคลำได้ผู้ที่เป็นมอญต้องวางผ้าให้ห่างจากผู้ที่นั่งอยู่พอประมาณและเมื่อวางผ้าแล้วห้ามหันกลับหลัง กลับต้องเดินหรือวิ่งต่อไป ก็เดี๋ยวให้นักเรียนไปดูคลิปนะครับ ดูเพลงก่อนอันนี้คือเพลงมอญซ่อนผ้านะเดี๋ยวเราก็ดูคลิปกันว่า เขาเล่นยังไงแล้วก็ นักเรียนก็เหมือนเดิมเลย นะถ่ายคลิปร้องเพลงมอญซ่อนผ้าส่งครูแล้วครูก็จะให้คะแนนนะครับคะแนนเป็นคะแนนเก็บนะคะแนนปฏิบัติตามส่งด้วยนะครับสวัสดีครับ
การเล่นพื้นบ้าน กีฬาพื้นบ้าน และศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว เป็นสาขาหนึ่งของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของไทย หมายถึง กิจกรรมทางกายและการออกแรง เพื่อจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกัน เช่น เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน เพื่อชัยชนะ หรือเพื่อการป้องกันตัว มีรูปแบบและวิธีการเล่นตามลักษณะเฉพาะของท้องถิ่น มีการปฏิบัติกันอยู่ในประเทศไทย และมีเอกลักษณ์สะท้อนวิถีไทย เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า กีฬาภูมิปัญญาไทย การเล่นบางอย่างนั้น กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมได้ขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมไว้แล้ว เพื่อเป็นหลักฐานสำคัญของชาติ และเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ให้เกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตน รวมทั้งเป็นการปกป้องคุ้มครองมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นและของชาติ อันจะนำไปสู่การสร้างความรู้ ความเข้าใจ เห็นคุณค่า ยอมรับในความหลากหลายทางวัฒนธรรม และการอยู่ร่วมกันอย่างมีสันติสุขของคนในสังคม กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม จึงได้คัดสรรการเล่นที่ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ และการเล่นที่น่าสนใจในสี่ภูมิภาคของประเทศไทย มาแนะนำให้ได้ร่วมกันชื่นชม ฟื้นฟู อนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมการเล่นของเด็กไทยให้คงอยู่ต่อไป การเล่นของเด็กไทย ภาคกลาง มอญซ่อนผ้า มอญซ่อนผ้า เล่นได้ทั้งเด็กและหนุ่มสาว ทั้งหญิงและชาย สำหรับหนุ่มสาว นิยมเล่นกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ บางแห่งนิยมเล่นกันในคืนเดือนหงายในเทศกาลต่างๆ จัดเป็นการเล่นพื้นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดชนิดหนึ่ง นิยมเล่นกันทุกภาคของประเทศ แต่อาจเรียกแตกต่างกันไป เช่น ภาคใต้เรียกว่า กาซ่อนผ้า ใช้อุปกรณ์คือผ้าหนึ่งผืน มีผู้เล่นได้ไม่จำกัดจำนวน วิธีการเล่น ให้ผู้เล่นหนึ่งคนเป็นผู้ซ่อนผ้าหรือมอญซ่อนผ้า ส่วนผู้เล่นคนอื่นนั่งล้อมกันเป็นวงกลม เว้นระยะห่างพอสมควร ผู้ที่นั่งอยู่ในวงจะต้องร้องเพลงมอญซ่อนผ้า โดยไม่สามารถหันไปมามองผู้ซ่อนผ้าได้ อนุญาตให้ใช้มือควานหาผ้าจากด้านหลังได้เท่านั้น ผู้ซ่อนผ้าเดินไปรอบๆวง แล้วหาจังหวะแอบซ่อนผ้าไว้ข้างหลังผู้ที่นั่งอยู่คนใดก็ได้ แล้วเดินต่อไปเรื่อยๆ เพื่อทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้อื่นต้องไม่บอกผู้ที่ถูกซ่อนผ้าว่ามีผ้าซ่อนไว้อยู่ข้างหลัง หากผู้ที่ถูกซ่อนไว้ควานหาผ้าได้ จะต้องลุกขึ้นมาวิ่งไล่ตีผู้ซ่อนผ้าโดยการวิ่งไล่รอบๆวงให้ทัน ก่อนที่ผู้ซ่อนผ้าจะวิ่งมานั่งแทนที่ผู้ที่ถูกซ่อนผ้า หากผู้ที่ถูกซ่อนผ้าไม่สามารถไล่ต้อนผู้ซ่อนผ้าได้ทัน ผู้นั้นจะต้องกลายเป็นผู้ซ่อนผ้าแทนคนเดิม หากผู้ถูกซ่อนผ้าไม่รู้ตัวจนผู้ซ่อนผ้าเดินผ่านคว้าผ้าที่ซ่อนไว้ได้ ให้ผู้ซ่อนผ้าใช้ผ้าตีลำตัวผู้ถูกซ่อนผ้า ผู้ถูกซ่อนผ้าต้องกลายมาเป็นผู้ซ่อนผ้า และผู้ซ่อนผ้าเดิมนั้นจะได้นั่งแทนที่ผู้ถูกซ่อนผ้า
ตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่จะมีคน มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
การเล่นชนิดนี้จะทำให้ผู้เล่นได้ออกกำลังกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกาย ทั้งแขน ขา ลำตัว ฝึกทักษะการวิ่งเร็ว ความอ่อนตัวในการก้ม เงย เหยียด ยืด และความคล่องแคล่วว่องไว ฝึกความช่างสังเกต ไหวพริบ การควบคุมกริยาท่าทางไม่ให้มีพิรุธ และการควบคุมอารมณ์ได้ ฝึกความรับผิดชอบต่อตนเอง ความเคารพในสิทธิหน้าที่ของผู้อื่น การปฏิบัติตามกฎกติกา